สวัสดีครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมพามาดู Universal Studio Japan กันนะครับ ผมไม่ได้มาประมาณ ยี่สิบ ปีได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างครับ
ความที่ไม่รู้ว่าเขาไม่มีขายตั๋วด้านหน้าแล้ว ซื้อออนไลน์เท่านั้น ก็เลยใช้เวลานานกว่าที่คิดไว้ นี่ขนาดฝนตกนะดูคนเนี่ยโอ้โหถ้าจะมาเนี่ยมาไงเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงกำลังดี จะได้รีบไปเล่นอย่างอื่นก่อนเขาไง แต่เราไม่ได้สายเล่น เราแก่เกินไปแล้ว เราจะมาดูบรรยากาศเฉยๆปล่อยให้เด็กๆเขาไปเล่นกัน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านใน คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย เข้ามาก็เจอร้าน souvenir ก่อน มีของขายแบบเยอะมาก โดยเฉพาะของ Nintendo อ่ะ เออ ก็คือซื้อมงซื้อหมวกมาใส่เดินเที่ยวในงานได้เลย สุดยอดมาก นี่กำลังหาของแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่หาไม่เจอ เจอแต่ของ Nintendo <laughs> เพียบ มีกระดองเต่าของมันด้วยนะ ได้ครบเซตเลยนะ หัวเนี่ยเต่าเนี่ย กระดองเต่ามันอะใช่ป่ะ ของเอกุปป้า เออ มันชื่อกุปป้าหรือชื่ออะไรนะ เฮ้ย มีโปเกมอนอยู่ตรงนู้นด้วย เออ ก็ลืมนึกไปเลยว่าโปเกมอนเป็นของ Nintendo เหมือนกันเฮ้ย มีคนยืนโบกมือด้วย อ๋อ เขาเคาน์เตอร์คนอยู่ ได้ยินเสียง ตึ๊ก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 เออเขาเคาน์เตอร์นับคน ใช่ ใช่ ก็เลยได้ยินเสียงจำเสียงได้ไง เพราะเมื่อก่อนตอนสมัยเรียนมต้นก็ไปช่วยงานครูที่ห้องสมุดอ่ะ ก็เลยจำเสียงได้ เฮ้ย นี่เริ่มแล้ว เริ่มใช่ทรงแล้ว เริ่มเข้ามาในโซนฮอกวอตส์แล้ว เออขอโทษครับผมจอดชนไว้เอง เดี๋ยวผมไปถอยให้แป๊บนึงหลังจากที่เดินเล่นอยู่แถวนี้พักหนึ่งก็รู้ว่าที่เนี่ยเขาเรียกว่าฮอกมีดใช่ไหมอ่าเห็นเขาบอกว่ามันอยู่ในโลกเวทมนต์อีกทีหนึ่งของแฮร์รี่พอตเตอร์ มันจะเป็นที่ที่พวกนักเรียนเขามาซื้อของกัน พวกไม้กายสิทธิ์ พวกชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ นักเรียนโรงเรียนฮอกวอตส์อ่ะ แต่ว่าที่นี่ก็จะมีขายอื่นด้วย ร้านอาหาร บัตเตอร์เบียร์ พวกตุ๊กตา พวก merchandise ต่างๆของที่นี่ เพราะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์ควรมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ขนาดผมไม่ใช่แฟนคลับผมยังมาเลย เพราะว่าอยากรู้อยากเห็น เดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดู ตอนนี้เราอยู่ที่ Jurassic Park ร้อนมาก <laughs> มันมีเครื่องเล่นด้วยอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะไม่ให้เราไปนั่งล่องแก่งอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มันจะมีไดโนเสาร์มาหลอกเราเป็นระยะระยะ แล้วมันจะมีทิ้งดิ่งด้วยตอนทิ้งดิ่งเขาจะถ่ายภาพเก็บไว้ เฮ้ย พิพิธภัณฑ์ เอานี่มันร้านข้าวนี่หว่า แล้วมาถ่ายไอ้นี่ซะหน่อย อ๋อมันเป็นร้านวันพีซ วันพีซเขา collaboration กับจูราสสิกเว้ย อันนี้ก็เป็นร้านอาหารวันพีซและมีโครงกระดูกอยู่ด้านใน เรียกได้ว่าเอาสองอย่างมาผสมผสานกัน
皆さん、手を前に出して一緒にいるから大丈夫だよってトリケラトプスに教えてあげてください。ほら、大丈夫だから落ち着いて。赤ちゃん平気。皆さん、私の目を見て。ラプター。そういい子。私の目を見てて。ラプトルはとても危険な恐竜ですが、興味を示していますよ。
ได้ช็อตเด็ดแล้ว
すごい。
ลูกมาลูกมา
もう一息。
มาดูคนเขาเล่นรถไฟเหาะ มาแล้วอ้าว ล่องแก่งของ Jurassic Park นะก็ มันจะมีไดโนเสาร์ให้เราดูตามทางเยอะเหมือนกันอ่าแล้วก็พอดูไปเรื่อยมันจะเริ่มเห็นร่องรอยของความไม่ปลอดภัย เช่นเฮ้ย เหมือนมีไดโนเสาร์แหกกรงมาเฮ้ยตรงนี้เหมือนโดนไดโนเสาร์ ทำลายมาอะไรเงี้ยอ่ามันจะทำให้กระชากอารมณ์เราให้เราเริ่มตื่นกลัวขึ้นเรื่อยๆพอเข้าไปในโพรงหรือว่าสถานที่อะไรบางอย่างจำไม่ได้เหมือนกันมันเป็นตึกอะไรพอเข้าไปเสร็จปั๊บมันจะมีทีเล็กออกมาหลอกเราแห่แล้วเราก็ร่วงลงมาจากที่สูงฟิวอย่างนี้เลยและจังหวะนี้แหละจังหวะที่เรากำลังตกใจที่เรากำลังอ้าปากเหวออย่างเงี้ย มันจะมีคนถ่ายรูปเราไว้ตรงนั้นเลย แล้วพอเราลงมาปุ๊บเขาก็จะให้เราซื้อลูก ก็หลายที่ก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะเออหลายที่ก็เป็นอย่างงี้แนะนำมีเวลาว่างก็ไปลองเล่นดูสนุกดีแต่ว่ามันเปียกนิดนึงนะลองดูคนที่ลงมาก็ได้มันเปียก เจอโดยบังเอิญไอติมนามิเป็นส้มแมนดารินผสมกับพีช อร่อยมากไม่เชื่อดูดินี่กินเกือบหมดแล้วเนี่ยโคตรอร่อยเลย หนึ่งพัน เยนคือไม่รู้ช่วงนี้เขามี collaboration กับวันพีซแน่ๆเลยเมื่อกี้ใน Jurassic Park ก็ มีขายอาหารที่เกี่ยวกับของวันพีซด้วยใครมาช่วงนี้ก็ นั่นแหละลองมาแวะชิมดูนะครับอร่อยมากเปรี้ยวจับใจสดชื่นสุดๆ หนึ่งพัน เยน ไอติมจากนามิเออแล้วเนี่ยเพิ่งเห็นซันจิ Private Restaurant เป็นร้านอาหารของซันจิ มาดินเนอร์ที่นี่แล้วเพิ่งหาข้อมูลกันเมื่อกี้เลยว่ามัน walk in ไม่ได้มันต้องจองแล้วมันก็ต้องโชคดีด้วยเพราะว่ามันเขาสุ่มจับเป็นลอตเตอรี่เลยน่าสนใจมากนะเนี่ยคนมายืนต่อแถวเตรียมเข้ากันแล้วอ่ะโอ้น่าเสียดายมากถ้ารู้เราจะได้ลองลอตเตอรี่เออหมายหมายถึงว่าลองเข้าร่วมกิจกรรมดูอ่ะเผื่อเราจะได้มากับเขาบ้าง ในที่สุด เราก็ถึงแล้ว Super Nintendo World มุดท่อปริศนาไปได้เลยสุดยอดสุดยอดเป็นครั้งแรกที่เพิ่งมาเหมือนกันเพราะว่าสมัยที่มาเนี่ยมันไม่มีไงมันเพิ่งมีไม่กี่ปีมานี้เองใช่ไหมล่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกัน ไปแล้วมงมงเห็ดมงเห็ด มุดแล้วมุดท่อแล้ว คนยังอะนอน ไปไปชิดซ้ายไป คนยังอะนอน นี่เรากำลังลงไปที่ด้านล่างกันนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ โอ้
อ๋อเขาซาฟารี
นี่มันเป็นจุดอะไรวะเนี่ย ป๊อกป๊อกเขาเรียกไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เรียกอะไร สมัยอาจารย์นี่เขาเรียกป๊อก
ป๊อก
เออ เวลาเก็บเวลาเก็บที่ตัวที่เพิ่มพลังให้เราเล่นได้อีกรอบไงตัวเพิ่มพลังชีวิตอ่ะ เออสมัยรุ่นเรานี่เรียกป๊อก <laughs> สมัยนี้ไม่รู้เรียกอะไร อ๋ออันนี้ที่ที่ขับที่นั่งรถโยชิไง แต่เราคงไม่เข้าอ่ะ มันรอนาน เจ็ดสิบห้า นาที
クレジットロ通常のチケット最後尾こちらになります。ひゃくよんじゅっぷん前後でのご案内です。
รอคิว ร้อยสี่สิบ นาที โอ้โห บ้าไปแล้ว ถ้าเราอยากเล่นทุกอย่างจริงๆเนี่ย เราต้องมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งอ่ะ ซื้อตั๋ว pass แบบ Extreme Pass เลยอ่ะ pass อะไรก็ว่าไปให้มันเข้ามาเล่นได้เร็วๆอ่ะ นี่มาเราไม่ได้เล่นเลยสักอย่างเลย มาถ่ายรูปอย่างเดียวเลย น่าเสียดาย
ถ้าสังเกตดีๆ ตั้งแต่ต้นคลิปจะเห็นว่า Universal Studio Japan เนี่ยเขาจะมีขบวนพาเหรดโชว์ตามจุดต่างๆของ park ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามีโชว์อะไรกี่โมง ก็สามารถเช็คดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเขาเลยครับ
โอเค วันนี้ก็อยู่ยันมืดเลยครับ เกือบสามทุ่มแล้วนะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่อยู่ Universal แล้วก็อยู่ยันมืดอ่ะ มันมีอะไรให้เราทำเยอะก็จริงนะครับ เราอาจจะไม่ได้เล่นเครื่องเล่นเยอะทุกอย่าง เน้นเก็บบรรยากาศกินข้าว ถ่ายภาพที่เข้าไปได้เล่นเลยจริงๆคือดูโคนัน <laughs> เขามีโคนันคดีปริศนาใหม่ ที่หาดูได้แค่ที่นี่เท่านั้นในช่วงเวลาที่กำหนดด้วยก็เลยแวะดู ก็ spoil สั้นๆแล้วกันก็คือปู่ของไอ้ปู่หรือลุงวะของโซโนโกะเขาเอาเพชรอัญมณีมาโชว์นะจัดแสดงแล้วเราก็เป็นเหมือนคนที่เข้าไปร่วมงานอะไรเงี้ยแล้วจบจดคลิปกันก็มาขโมยนะแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดจับพลัดจับผลูก็ก็นั่นแหละตามนั้นนะครับก็สามารถแก้ไขคดีได้นะครับแล้วก็เนี่ยแหละออกมาก็ล่อไปสองทุ่มกว่าๆแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดมีโอกาสถ้าอยากเที่ยวจริงๆแนะนำซื้อตั๋ว Express เราจะได้ลัดคิวใช้คำว่า Fast Track ดีกว่าอ่าเราจะสามารถเข้าไปในการเล่นหลายๆอย่างได้เลยอย่างรวดเร็วนะครับโดยที่ไม่ต้องต่อคิวนานมากเหมือนกับคนที่ซื้อตั๋วธรรมดาแต่อย่างที่บอกคือผมไม่ได้กะจะไม่ได้อะไรไงเพราะว่าอายุเยอะแล้วเล่นไม่ไหวขี้เกียจยืนรอเข้าคิวอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เอาเป็นว่าใครสนใจก็จัดไปได้ครับยังคงน่าเล่นแล้วก็น่ามาเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะเคยมาแล้วก็ตามครับไปละโชคดีบ๊ายบายกับโรงแรมละ